ตัวนี้เราก็ใช้ spinnerbait นะครับตัวนี้เป็นสีดำนะครับงานปลาคอกนะผมเจอปลาคอกตัวนี้เป็นสาย พี สาม นะครับสายหน้าห้าสิบปอนด์นะครับ grip เป็นเบอร์สามสำหรับงานปลาคอกนะ งานชะโดงานปลาคอกได้เลยเบอร์สาม ตามชมครับตามชม มีแม่นี่ว่า มีแม่นี่ว่า เฮ้ยไม่ใช่เว้ย ปลาปลา ปลาปลากัด ตามตีคอกปลาปลากัด เร็ววะ นึกว่านึกว่าแม่คอกนะครับ ปลาปลากัดน่าจะตามคอกนะตอนนี้ผมมองแล้วว่าคอกนี้มันจะไม่มีแม่ครับเนี่ย มันเจอปลาพวกเนี้ยนะ นะ ประมาณสองโลนะตัวนี้ ตามกัดลูกคอกอยู่เพราะว่าคอกนี้เหมือนไม่มีแม่ครับ พอเราตอนแรกตีเข้าไปทีมันกัดทิ้งนะ ผมก็นึกว่าแม่คอกตบ ตอนนี้ก็ได้ปลาช่อนนะสองตัวครับ โอ้โหมาอีกหนึ่งแต้มครับวันนี้ spinnerbait ทำงานเฉยเลย ตีปลาคอก สองโลได้ ไม่ใช่แม่คอกนะครับตอนนี้ spinnerbait เอฟ วัน นะครับทำงานวันนี้ปลาป่าไซส์มันสองโล อ้วนๆเลยตัวนี้ ไซส์ดีเลยทีเดียวครับ อ้วน spinnerbait เอฟ วัน สีนกแก้วครับตัวนี้ โอเคตัวนี้มันเราเจออีกคอกนึงนะอยู่ทางนู้นนะครับเนี่ยอยู่ทางนู้นนะเดี๋ยว ผมก็จะลองตามตีดูนะครับ โอเคครับ โอเคมาตามตีคอกต่อครับ คอกนู้นน่าจะไม่มีแม่ครับไฟแบบแปลกๆเลยครับ <laughs> ถ้ามีชะโดมากวนนะน่าจะไม่มีแม่เลยครับตอนนี้เราได้ปลาหนึ่งตัวแล้วก็จะดัด เข้าทรงนะครับ ตีต่อครับตีต่อ ในคอกนี้เล็กอยู่แล้ว ลูกยังเล็กเลยครับ นะครับผมจะแนะนำนะครับแนะนำวิธีตี spinnerbait กับงานปลาคอกนะครับ ก็ลักษณะคอกขึ้นแบบนี้มันไม่ได้ไปไวมากเราไม่ต้องตีไกลครับ ตีชิดคอกประมาณหนึ่งเมตรครับหัวคอกไปทางนี้เราก็ตีบวกสักหนึ่งเมตรนะครับจากหน้าคอกนะครับตอนนี้มันไปทางซ้ายนะ พอใช้พยายามก็จะตีบวกสักหนึ่งเมตรแล้วปล่อยตกเลยตอนนี้นะ ปล่อยตกเรายาวนะครับ เหยื่อเราก็จะไปถึงหน้าคอกพอดีนะครับ ผมจะลองตามคอกนี้ไปก่อนนะเพราะว่าคอกนี้ดูแล้วมันมันน่าจะมีแม่อยู่ครับ ลูกขึ้นสวยครับ แต่ว่าน่าจะพอได้ครับ ยังไม่มีอาการนะตอนนี้ ตอนนี้ผมดูลักษณะแล้วแม่มันจะชิดคอกนะ แม่มันติดคอกเลยอยู่หัวลูกนะครับแต่เหลือตัวเดียวแน่นอนครับ ลองเอาผิวน้ำลองไปเล่นดูนะว่า มันจะมีอาการแบบไหนนะครับ เพราะ spinnerbait มันยังไม่เอานะตอนนี้ ตอนนี้ผมตีเหยื่อผิวน้ำนะเป็นไทฟอกนะครับตัวนี้ แม่มีอาการแบบหนุนลูกตลอดเวลานะครับ นะครับขึ้นลงขึ้นลงไวมากนะครับตอนนี้ ไม่ได้กดลูกเหมือนตะกี้นะ แบบนูนตลอดเลยครับ ตีไม่ทันนะตอนนี้หนุนลูกตีไม่ทันนะ โอ้โหตบ ตบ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  มีอาการแล้ว มีอาการแล้วตามมาพักใหญ่นะครับ คอกนี้เคี่ยวพอได้ครับ อยู่อยู่อยู่ จังหวะเราดีมาแล้ว มาแล้ว ไซส์ไม่ต้องถามที่นี่ ไม่ต้องถามเรื่องไซส์ ไม่ต้องถามเรื่องไซส์ โอ้ไม่ต้องถามเรื่องไซส์ บอกแล้วโอ้โห บอกแล้วไม่ต้องถามเรื่องไซส์ที่นี่ ทั้งอ้วนทั้งใหญ่ ดูแล้วเอาเลย เนี่ย มีแปดโลแน่นอนตัวนี้ โอ้โหใหญ่ บอกแล้วไม่ต้องถามเรื่องไซส์เลย โคตรดุเลยตัวนี้ โอ้พอเรามีอาการปั๊บเนี่ยแป๊บเดียวเองครับ ตีอีกสองสามไม้นะครับที่มันกัดเรา เบิกเสื้อใหม่ครับสีชมพูกับแม่คอกไซส์แปด มีแน่นอนตัวนี้กัด เอฟ วัน นะ สาย พี อี Super พี สี่ นะครับบาย Temkham กับสายช็อคห้าสิบปอนด์นะสบายสบาย ตัวนี้มั่นใจได้เลยนะครับ โอเคน่าจะยอมละ น่าจะยอมแล้วนะ เรียบร้อย มาแล้วโหปลาช่อน ปลาช่อนวุ่นวายนะครับโดดหนีเลยปลาช่อน เจอไซส์นี้เข้าไปปลาช่อนโดดหนีครับ โอเคมาดูไซส์กันนะครับตอนนี้น่าจะมี แปดเก้า โลเป็นอย่างต่ำ ดูหัวสิครับ <laughs> หัวกับมือโอ้โห ใหญ่แน่นอนตัวนี้ สุดๆความเคี่ยวเป็นที่หนึ่งเลยนะครับตามมาพักหนึ่งนะครับตามมาพักหนึ่งผมพยายามเปลี่ยนเหยื่อหลายๆประเภทลองตีดูนะกวนๆดูแล้วก็มีอาการนะมีอาการ มีอาการแล้วผมก็ลอง spinnerbait ลงอีกทีนึง ได้เรื่องนะครับกัดอยู่สองทีนะครับสองทีดูไซส์นะครับ เอฟ วัน ตัวนี้ สุดๆ เอฟ วัน นี่เบ็ดนี่ที่หนึ่งเลยนะครับ เบ็ดเป็นที่หนึ่งนะครับ แม่คอกแพยาวตัวนี้ผมเจออยู่คอกเดียวนะเจออยู่คอกเดียว วันนี้ผลงานก็ มีทั้งปลาช่อนนะปลาช่อนสองตัวชะโด ไซส์สองโลหนึ่งตัวนะครับแล้วก็เป็น แม่คอกนะวันนี้ก็ เป็นผลงานที่ดีนะครับเช้านี้ก็วันนี้น่าจะประมาณเก้าโมงวันนี้อากาศดีมากนะครับอากาศดีมาก ประมาณเก้าโมงเช้านะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปแล้วครับชมครับ เอฟ วัน เอฟ วัน อืม เบ็ด ไซส์นี้นะ น่าจะมี แปดเก้า โลแน่นอนตัวนี้ ใหญ่มาก คออ่อนนะครับ คออ่อนดีมากนะครับจะเวลามันจะไปทางไหนเนี่ย ก็ไม่ทำให้ ตัว เรียกว่าตัวปลาเนี่ยหลุดนะครับ มาแล้ว มีแปดเก้าโลแน่นอนตัวนี้ ปลาพะยาวแม่คอกเนี่ยหน้าไหนก็ไซส์นี้นะหน้าไหนก็ไซส์นี้ นะครับลูกอยู่นี่นะครับ โอเคลูกมันจะวน วนบริเวณที่เขาเรียกว่า เอ่อที่ที่มันหลุดจากแม่นะนะ ผมก็จะปล่อยละ ไปแล้ว สุดยอด